แพรวาอวดแซ่บไม่ยั้งแต่แคปชั่นฟาดแรงทำสะดุ้งอุ๊ยหมายถึงใครนะ แพรวานิชาภัทรโพสต์ภาพอวดความเซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำแต่แคปชั่นฟาดแรงทำสะดุ้งเพื่อนดาราแห่คอมเมนต์สนั่น แซ่บไม่ติดเบรกแล้วจริงๆสำหรับนักแสดงสาวแพรวานิชาภัทรที่ตั้งแต่เป็นโสดก็โชว์ความเซ็กซี่แบบไม่ยั้งจัดเป็นคอมโบให้แฟนๆได้ติดตามกันแบบไม่ได้พัก อย่างล่าสุดวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แพรวาก็เพิ่งออกมาเผยภาพนุ่งชุดบิกินี่สีขาวอวดหุ่นผอมเพรียวลงสระว่ายน้ำแหวกว่ายน้ำคลายร้อนแต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยลดดีกรีความร้อนสักเท่าไหร่เพราะหลายคนดันเข้าไปสะดุดกับแคปชั่นสุดแรงของเจ้าตัวที่ว่าสมองไม่มีปากดี number one งานนี้เล่นเอาเพื่อนดาราและแฟนคลับเข้ามาสะดุ้งแคปชั่นของสาวแพรวากันเป็นแถวพร้อมคอมเมนต์กันสนั่นอาทิ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า แคปชั่นอะ เออเอาสิ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า แคปชั่นนนเลยหรออ เอาเรื่องจัดชอบแคปชั่นฟาดพวกปากดี คำแคปชั่นและอื่นๆทำเอาอดสงสัยไม่ได้ว่าแคปชั่นสุดแรงนี้จะหมายถึงใครหรือเปล่าเอ่ย